โล่งๆแบบนั้น
สินอนกับบ่กล้านอนแบบนั้นเนาะ
มันไม่ได้เสียเงินเลย
มาเบิ่งนางจอยแต่งตัวเด้อพี่น้อง
จะแป้งเอานาบ่ดอกค่ะ เขียน
ภาพสดๆอยู่ในเต็นท์เนี่ยครับนี่
ไปหาพวกกันใช่ สึกปลาเผามาให้ เขาแบบไปเอาไปกันใช่
จะได้เอาอันปลาเขาไปเซ็นบายมาแล้วอีพอหน่อยมาแล้ว
เอาพี่นั่งกับไปใช้งานกันบ่นี่
เอาก็เห็นแล้วเนาะเริ่มมา ไม่สิ ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงไหม
เสียงใครวะ
ไม่หมายถึงเสียงมันเข้ามาในโทรศัพท์
เออบ่สิเป็นหยัง
อย่ามาถ่าย อย่าถ่าย
อีว่าต้องไปจองนาห้านไว้เวลาอีอีหลาหน่อย
นอนเป็นไงล่ะ
อีหลาหน่อยขึ้นหาด
สาวนอนมวนบ่นอนหลับบ่
แม่ว่าสิตื่นบ่ายสามมาถ่ายคลิป ฮอดจั่งใดสี่โมงครึ่งโอ้ย
นอนห้องไหนห้องสองบ่
แต่หน่อยว่า
นอน
พอหน่อยว่าประกาศปู ลืมปู
นอนกายเวลาลูก
นอนมวนในห้องไปเก็บเสียงในห้องนั่น
ก็เลยบ่ได้คลิปเลยมื้อนี้
ว่าอยู่ก็บ่เห็นนี่ล่ะถ่ายคลิปหน้างานมาเนาะแสดงนอนบ่ตื่นเด้อนี่ว่า ปกตินางสิรายงานข่าวตั้งแต่บ่ายสามครึ่ง
แม่นนักข่าวตื่นตื่นสวยมื้อนี้
ห้องนั้นมันเก็บเสียงพร้อมเลยค่ะ เก็บทั้งสองห้องเก็บเสียงแต่ว่าถ้าห้องโถง ข้างล่างบ่เก็บแต่ว่าในห้องมันเก็บเสียง
ว่าสิตื่นจักบ่ายสามครึ่งอาบน้ำมางานสี่โมงมื้อนี้ ตื่นสี่โมงครึ่ง
เอาแล้วไปใส่พูดแล้วไปหอนพูด เอาแล้วหูอยู่ว่ามันนี่อยู่นี่ ไปแล้วไงแล้วไป
แต่ว่าเต็นท์มันก็น้อยอีหลีเด้เนาะ เอาอันหลังใหญ่คือแม่ทูนว่า สิถือความเพิ่นอยู่นี่
มีเงินก่อนพ่อ
คือให้เขากางใส่ใกล้อันนี้ได้ลูก คือบ่ไปกางใกล้ๆเครื่องปั่นเนี่ย
มันแล้วแต่สถานที่ แล้วแต่หม้อง
ใครเป็นคนกางเต็นท์บิวตี้เหรอ
เสียตังค์อีกแล้วทุกคน
บิวตี้กลางน้องบิวตี้กลางให้
บรรยากาศสดๆครับมาเบิ่งนางจอยแต่งตัวเด้อพี่น้องเด้อ เคยเห็นบ่บรรยากาศแบบนี้
ขึ้นคิวอะ พ่อกันแน่ บ่เท่ากันแหน่
<laughs>
หอมแรงโพด
เปลี่ยนแบตเลยบ่หรือพ่วงเอาซื่อๆน่ะรถ
พ่วงพ่อแบตมันเบิด
นั่นหน่อยสิแนมน้ำหานี่แล้วก็
ไฟมันเบิด แต่โชคดีพวกเขาเจ้ามีสายพ่วง ฝนตกพร้อมเดะตอนนั้น เปิดไฟรถไว้นอนเนาะ นอน
เว้านำพี่น้องให้มันครบแปดนาทีแหน่เด้อน่ะ
นอนหลับ
ยามใดสิฝากช่องให้ก่อนนี่
พ่อต้องไปเม้นเวลาหล้าไลฟ์สดตั่วพ่อ
จักไลยามใด
คันบ่แม่น คันบ่แม่นลำเพลินฝากยาก ต้อง ต้องลงท้ายด้วยลำเพลินค่อยสิแบบว่าฝากเม้น อันนั้นอีพ่อต้องไปเม้น เม้นในช่องหล้า เวลาหล้าไลฟ์สดเวลา
นี่แม่ฝากเลยนี่นี่แม่พ่อถ่ายอยู่เด้นี่นี่
เอ้า ฝากในนี้พี่น้องก็บ่เห็นอีพ่อต้องไปฝากในช่องหล้าซั้นตั่ว
แม่นบ่ยามใดเจ้าของสิถ่ายล่ะ
แม่น ยามหล้าไลฟ์หล้าว่าให้อีพ่อเข้ามาเม้น
บ่เห็นจักอยู่ทางไหนบุ
ปิดเลยปิดเลย
เวลาหล้าไลฟ์สดแหมพ่อ เวลาหล้าไลฟ์สดยามหล้าเป็นนักข่าวอะ
จักอยู่ทางไหน
แล้วถ่ายรูปกระเป๋าเองเหรอบอก
บ่มันแต่งหน้ากัน มันบ่รอมันทันได้ถ่ายรูปกับไผดอก
อุ๋งอิ๋งมาฮอดแล้วบ่
อุ๋งอิ๋งอยู่
มาแล้ว
อีหล่ามาแจกน้ำตั้งแต่หว่างชั่วโมง
ฝากนี่ถ่ายรูปไดมอนด์ให้อยู่นี่ <laughs> หมู่ฝากว่าถ่ายรูปไดมอนด์ไว้ในเด้อ
ไผ
น้องไดมอนด์บ่
โอ้ยแต่ว่าจังได๋คนมาฝากมาถ่ายรูปไดมอนด์
นี่เด้ ใส่พอการใช้อยู่เต้นไหนอะ
วุ่นอยู่ข้างรถ
อ๋อข้างรถตัวเต้นดังละแยกวงตัว
ฮะ
เห็นเบาเอกว่าดังแล้วแยกวง
เพิ่นมีเต็นท์เป็นของเจ้าของติ
บ่ บ่ บ่เออบ่ได้อยู่เต้นใหญ่แล้วนะอยู่เต้นคนเดียวเต้อยู่กับไอ้งอนน้อยบ่
เอออยู่กับไอ้
เอามากินแหน่น้ำใส่คือบ่ถืออันนั้นมานำแนวไขหัว
มันไปเอาเขาหลังเวที
ใคร
ไอ้แม่นอยู่ไส
แม่นกำลังมา เฮ้ยมึงอย่าใส่มึงอย่าใส่ขวดนี่มามึงไม่เขามาหลังเวทีบอสโต้ด่าดีเลย
เออ
ยิ่งเห็นกูมึงสิถือด่าเรียวอยู่นะ
เนี่ยเดี๋ยวเราจอดอยู่ไหนเราปอดดู
เออยังเอาเขาไปกินในหน้างาน
ไปถ่ายคลิป ถ่ายคลิปมันหนาว
ถ่ายคลิปอยู่ดิ ข่อยบ่อยากลุกเพราะว่าข่อยบ่อยากนั่งเพราะข่อยลุกยาก
เอาเล่ไปใส่เหรอ
ไอ้คลิปอยู่ทางไหน
คุณเรวดีเพิ่นนั่น
หืม
ไปรถพ่อ อีหล่าพากันงมๆเซาๆอยู่หั่น
คนเขามาเบิ่งแน่
รถแบตเบิดจักสิโทรหาไผ
มีคนเขาแน่หรอ
จักแล้วพี่นาง จอดอยู่ไสรถอยู่ไส
ฮะ
รถจอดอยู่ไส
จะจอดจอดตรงข้ามก็รถนน
บ่
แต่ว่าเราของเสียสี่สิบบาท <laughs> มันมันเมื่อมันสิลงทางเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็แต่ว่าจะมาลง จำทางบ่ได้
เลี้ยวขวา
แต่เขาให้เจ้าเลี้ยวขวายังเจ้าผู้เลี้ยวซ้ายลงทาง
เอาแม่จูนมาฮอดแล้วบ่ลูก
แม่จูนก็สิมาบ่จ้ะ
มาตั่ว
เอ้า ลาบ่รู้เดะนี่ว่าอีแม่สิมา
พ่อวุฒิกับแม่จูน พ่อวุฒิสิไปวันที่แปด โอ้ เขาแต่งจั่งซี้บ่พี่น้องแต่งหน้าหมอลำเขาแต่งจั่งซี้บ่
แล้วน้องน้องเบียร์แต่งมาสวยมากเลยน้องเบียร์
คือแต่งหน้าเจ้าสาวเลยเนาะ แต่งก่อนหมู่หยือก่อนหมู่
ไผว่าเพิ่นแล้วแล้วล่ะบ่ทันแล้ว อ่าแต่งรุ่นหมู่เดะนี่ปะ
บรรยากาศสดๆครับ บรรยากาศสดๆ
เสื้อผ้าใส่แล้วก็มาพับใส่นี่ไว้เนาะ เอาไปยับ ก็ได้ซัก
นี่เสื้อ อันใดแม่
ก็ได้ซัก
บ่ทันได้ซักอยู่แต่ออกวงมาบ่ทันได้ซักจักเที่ย คุยปานแห้ง
สอบอิหยังวะนั่น
สอบอัน
มีฮอดสอบพี่น้อง
สอบเต้น
สุดซักจักเที่ยวแล้วบ่
บ่ได้พ้อบ่มีมื้อซักเลยเพราะว่ามัน มีมื้อนี้แล้วชุดไปตากไว้บ้านอีแม่กับพ่อน้อย
ได้ตากแดดก็ดีอยู่
มันถูกฝน